ตามที่รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ตกลงร่วมกันในการประกาศหยุดยิงเพื่อยุติการปะทะในทางทหารบริเวณชายแดน โดยข้อตกลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น กองทัพบกขอยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด เมื่อคืนนี้นะตลอดทั้งคืนจนถึงเช้ามืด กองทัพกัมพูชาได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้ง ได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทย เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา พร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิด ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ตามหลักสากลในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง จากการยิงจากฝ่ายกัมพูชา กองทัพบกขอประณามการกระทำอันไม่รับผิดชอบของกองทัพกัมพูชาอย่างถึงที่สุด และขอแจ้งให้ทราบว่าฝ่ายไทยจะยังคงดำรงตนอยู่บนหลักแห่งความอดทน อดกลั้น หลักแห่งสันติภาพ